ละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจตอนจบ เช้าวันใหม่เดินทางมาถึงอย่างรวดเร็ว สมกับที่โสภิตาตั้งหน้าตั้งตารอ เธอนั่งบีบมือตัวเองไปตลอดทาง สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับหล่อนในยามนี้ก็คือทำใจแข็ง พูดเรื่องความเร็วของกรีฑาให้บิดาฟัง พอหญิงสาวมาถึงบ้านอันธำรง จากนั้นสองพ่อลูกก็ได้เจอกัน และถ่ายทอดอารมณ์ทั้งน้ำตา โลกที่มืดสนิทและหยุดหมุนของโภคินกลับคืนสู่ความสดใสอีกครั้ง เมื่อทุกประสาทสัมผัสบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่ความฝันที่ได้เจอหน้าลูกสาวสุดที่รัก และเขาก็ได้หันไปขอบคุณว่าที่ลูกเขยที่นั่งอมยิ้มมองภาพแห่งความประทับใจ จากนั้นรวินก็ขอตัวกลับไปก่อน โดยเขาอ้างว่ามีงานสำคัญที่บริษัทตนเอง และโสภิตาก็รวบรวมความกล้า บอกเรื่องที่กรีฑาเป็นคนอยู่เบื้องหลังที่เธอได้หายตัวไป โสภิตาค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้เห็นสีหน้าตกตะลึงของบิดา หากผิดคาดเมื่อโภคินทำเพียงพยักหน้ารับเบาๆ เธอจึงงุนงงว่าทำไมพ่อของเธอไม่ตกใจ อันที่จริงแล้วโภคินรู้เรื่องนี้มาตลอด แต่ยังยอมให้เขาเอาชื่อเสียงของบริษัทเราไปตักตวงผลประโยชน์ใส่ตัว เพราะเขาไม่อยากเสียลูกสาวไปอีกคน หล่อนเข้าใจทุกคำพูดและความรู้สึกของผู้เป็นพ่อ แต่จะทนนิ่งเฉยได้อย่างไร โภคินจึงถอนหายใจ และพูดกับลูกสาว ลูกสู้คนเดียวไม่ได้แน่ จำเป็นต้องมีใครสักคนคอยปกป้องดูแล โภคินได้หาบริการให้ลูกสาว และได้ตระเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่ก่อนที่หล่อนจะกลับมาถึง โสภิตามองบิดาแล้วก็เก็บความสงสัยไว้เงียบๆ สังหรณ์ในใจว่าเขาที่ถูกพาดพิงถึงอาจไม่ใช่แค่บริการรับจ้างธรรมดา แต่อาจเป็นใครสักคนที่หล่อนรู้จัก โภคินได้นัดบริการคนใหม่มาแนะนำให้คนที่บ้านรู้จัก จากนั้นร่างสูงของชายหนุ่มก็เดินก้าวเข้ามาในบ้าน โสภิตาเบิกตากว้าง เมื่อเห็นหน้าแขกรับเชิญกำลังสวมบทบาทผู้อารักขาให้หล่อน เธอไม่เข้าใจว่าเขาทำอย่างไรพ่อของเธอถึงยอมใจอ่อน ทั้งที่พ่อไม่รู้จักกับเขามาก่อน ที่แท้เจตไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นบริการให้กับโสภิตาเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขาต้องการพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับการตายของสรารินด้วย เพราะการที่สรารินทิ้งสมุดบันทึกเล่มนั้นไว้ เธอคงอาจมีเจตนาบางอย่างแฝงอยู่ แต่บอกอย่างเปิดเผยไม่ได้ และโภคินก็ได้อ่านสมุดบันทึกก่อนตายของลูกสาวคนเล็กแล้ว แต่โสภิตานั้นหล่อนกลัวเหลือเกินที่จะต้องยอมรับว่าตัวเองปักใจเชื่อผิดๆมาตลอด เพราะเจตไม่ได้เป็นคนทำน้องสาวของเธอตาย และโสภิตาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายินดีที่บริการคนนั้นจะเป็นเขา ทางด้านสุภัทรา ลืมตาตื่นในความมืดสำรวจจนแน่ใจว่าสามีหลับสนิทจึงค่อยก้าวลงจากเตียงนอนอย่างระมัดระวังและย่องไปที่ประตูห้องโดยคว้าเอาโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าเสื้อคลุมชุดนอนไปด้วยทุกการเคลื่อนไหวของนางเป็นไปด้วยความเงียบเชียบและลัดเลาะออกไปข้างตัวบ้านเพื่อหามุมส่วนตัวสำหรับต่อสายโทรศัพท์หาชูรักเพื่อที่จะรายงานความเคลื่อนไหวของบ้านอันธำรงให้กรีธาชูรักได้รับรู้เช้าวันใหม่มาถึงเจตขับรถพาเจ้านายสาวไปที่บริษัทพอถึงบริษัทเธอก้าวลงจากรถทุกสายตาก็จับจ้องมาที่โสภิตาด้วยความประหลาดใจโสภิตาได้เจอกรีธาและเธอได้กล่าวคำสวัสดีตามมารยาทแต่แทนที่กรีธาจะตกใจหรือออกอาการอึกอักเผยพิรุธแต่เขากลับตอบโต้คำทักทายของหล่อนได้ด้วยสีหน้ายินดีกรีธาเอ่ยดีใจมากที่ได้เจอหลานอีกครั้งโสภิตาระงับอารมณ์โกรธไว้แน่นเสียงหวานกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหูของชายสูงวัยว่าเราสองคนยังเหลือเวลาคุยกันอีกเยอะและเธอสัญญาว่าจะไม่หายไปไหนอีกโสภิตาได้เก็บความเครียดแค้นไว้แน่นหน้าอกและเธอพยายามหาหลักฐานทุจริตของกีทาและจะเอาผิดเขาให้ได้และแน่นอนกีทาอาจไม่ได้ทำงานนี้คนเดียวและอาจมีคนในบริษัทร่วมขบวนการด้วยส่วนเจตนั้นได้เห็นพนักงานใหม่ที่ชื่ออรวรรณออกจากห้องกรีธาพอดีเขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกโสภิตาและบอกให้เจตจับตาดูอรวรรณไว้เพราะอาจจะมีส่วนช่วยในการทุจริตของกีทาก็เป็นได้ช่วงเวลาที่เจตเป็นบริการให้โสภิตาเขาก็เริ่มสืบเรื่องของสรารินอดีตแฟนสาวและอ่านสมุดบันทึกของสรารินซ้ำไปซ้ำมาอีกครั้งเพื่อไขปริศนาจนได้สะดุดประโยคนึงเมื่อสรารินเอ่ยขึ้นว่าเธอได้คบกับแฟนที่แสนดีแต่ก็รักเขาไม่ได้เพราะหัวใจของเธอได้มอบให้กับพ่อของลูกในท้องไปแล้วเลยมั่นใจว่าสรารินไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวแต่เธอมีชายอีกคนเจตเห็นอย่างนั้นก็เอาไปให้โสภิตาดูหล่อนเสียใจที่หล่อนตีกรอบน้องมากเกินไปใส่ความคาดหวังลงไปในชีวิตน้องจนน้องไม่กล้าที่จะเปิดใจพูดความจริงกับเธอจากนั้นรวินเขาก็มานั่งที่รถตัวเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมาดูชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอเป็นสุภัทราอีกแล้วนับวันผู้หญิงแก่คนนี้จะขยับเข้ามาใกล้เขาทุกทีและยิ่งน่าอึดอัดเมื่อรู้ว่าสายตาไม่พอใจจากกรีธาคอยจับจ้องมาราวกับเขาเป็นชู้รักของสุภัทรานางมีความเสน่หาต่อเขาข้อนี้รวินสัมผัสได้และถ้าจะบอกเขาอาศัยความเอ็นดูนั้นเป็นช่องทางเพื่อตักตวงผลประโยชน์ของนางก็คงไม่ผิดอะไรนักแต่จะให้ลึกซึ้งเลยเถิดไปถึงขั้นขึ้นเตียงคงไม่มีทางหมดเวลาจะล่มหัวจมท้ายกันแล้วยามนี้ทุกคนต่างต้องเอาตัวรอดด้วยกันทั้งนั้นเพราะในคำพูดของโสภิตาในงานแถลงข่าวทำให้เขาหวั่นใจ ไม่อาจทนนิ่งเฉยรอให้ความจริงค่อยๆผุดขึ้นมาโชคดีที่อรวรรณส่งรูปพวกนั้นมาให้เขาทันเวลาและทำให้โสภิตาเชื่อได้สนิทใจว่าสุภัทราคือคนสมรู้ร่วมคิดกับกรีฑายักยอกเงินของอันธำรงวูดแลนด์ที่เหลือก็แค่ทำลายหลักฐานที่จะเชื่อมโยงมาถึงเขาได้เงินหลายสิบล้านในบัญชีของบุพการีจะถูกโยกย้ายโดยไม่ทิ้งร่องรอยให้ตำรวจตามกินเจอส่วนเรื่องมือปืนที่ช่วยชีวิตโสภิตาเอาไว้ทีหลังเพราะว่ายังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับเขาทางด้านเจตได้ร่วมมือกับโพคินเพื่อวางแผนจัดฉากเกี่ยวกับการตายของโพคินขึ้นมาเพราะเบี่ยงเบนความสนใจของกรีฑาอีกครั้งโพคินและเจตจึงเริ่มแผนการเหตุการณ์นี้ทุกคนเชื่อสนิทใจรวมทั้งโสภิตาด้วยเธอคิดว่าพ่อเธอเสียชีวิตไปแล้วสุภัทราได้ยินข่าวจากการจากไปของสามีถึงกับเป็นลมฝ่ายกรีฑาได้ไปเยี่ยมสุภัทราที่โรงพยาบาลหากในหัวเต็มไปด้วยแผนการสารพัดที่จะพาตนเองและชูรักให้รอดพ้นจากความผิดการตายของโพคินนั้นทำให้เขานั่งไม่ติดที่และงุนงงสงสัยว่าใครคือคนอยู่เบื้องหลังการตายของเพื่อนตอนแรกเขายังแอบคิดว่าเป็นแผนการของโสภิตาจนกระทั่งเห็นภาพที่หล่อนร้องไห้และได้ปรีเข้าไปทำร้ายสุภัทราต่อหน้านักข่าวในที่เกิดเหตุเหมือนคนเสียสติเขาจึงมั่นใจว่านี่ไม่ใช่การจัดฉากแต่เป็นเรื่องจริงตอนนี้สุภัทราเธอยังทำใจไม่ได้ถึงกับการจากไปของโพคินนางอาจมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชายอื่นและทำเรื่องคดโกงสมบัติของสามีแต่นั่นไม่ได้แปลว่านางหมดรักอย่างสิ้นเชิงความผูกพันในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาก่อกำเนิดสายใยที่มองไม่เห็นและตอนนี้ตำรวจกำลังสงสัยในตัวของเธอและเธอก็คงกลับไปที่บ้านนั้นไม่ได้อีกแล้วถึงการตายของโพคินจะไม่ใช่ฝีมือของเธอแต่โสภิตาคงไม่ยอมฟังอะไรอีกจริงๆแล้วสุภัทรากำลังจะถอนออกจากวงจรอุบาททั้งหมดเพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่อีกครั้งแต่ตรงกันข้ามกับกรีฑาที่พอได้ยินอารมณ์แบบนั้นก็เดือดปุดๆไม่ใช่เพราะรวินหรอกหรือไม่ได้ลงแรงทำอะไรเลยรอตักตวงผลประโยชน์อย่างเดียวกรีฑาจะต้องจัดการกับรวินอย่างรุนแรงจากนั้นสุภัทราด้วยความเป็นห่วงรวินเธอก็ได้โทรไปหาเขาเพราะต้องการให้รวินรีบหนีไปซะลืมเรื่องการแต่งงานกับโสภิตาเสียเพราะอย่างน้อยรวินก็รู้แก่ใจว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ง่ายๆและตอนนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจหรือโสภิตาที่น่ากลัวแต่ยังมีกรีฑาอีกคนด้วยรวินพูดขอบคุณสุภัทราที่ได้โทรมาเตือนส่วนเรื่องของเขาเขาจะจัดการเองวางสายเสร็จรวินก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านอันทำรงทันที โดยไม่สนใจว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เจตไปหาโพคินที่บ้านสวนของสุพงษ์แน่นอนว่าเขากลับมาหาโสภิตาไม่ทัน ช่วงจังหวะที่รวินจับตัวโสภิตาเป็นตัวประกัน ส่วนจุดหมายปลายทางนั้นยังไม่รู้แน่ชัด โสภิตานั้นยอมทำตามความต้องการของอีกฝ่ายโดยดี และไม่แสดงพิรุธใดๆให้คนรอบข้างสังเกตเห็น ท่าทีอ่อนๆของหล่อนทำให้รวินรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เขาได้เปิดทีวีในห้องพักเพื่อดูว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับตนหรือไม่ จนกระทั่งเห็นข่าวฆาตกรรม คนที่ว่านั้นคือสุภัทราแม่เลี้ยงของหล่อนเอง จากการสอบปากคำเบื้องต้นของสุภัทราให้การรับสารภาพโดยดีว่า เธอเป็นคนลงมือฆ่านายกรีธาที่โรงพยาบาล แถมยังเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งในบริษัทอันทำรงวูดแลนด์ สำหรับเรื่องการตายของนายโพคินนั้น นางอ้างว่าเป็นแผนการของนายกรีธา จึงนัดเขาเพื่อมาตกลงหาทางหนีทีไล่ แต่ตกลงกันไม่ได้ จนผู้ตายโมโหจัดและจะตรงเข้ามาทำร้าย นางสุภัทรายืนยันว่าตนกับนายกรีธายักยอดเงินของอันทำรงวูดแลนด์และค้าไม้เถื่อน ส่วนเงินที่เป็นของกลางจำนวนไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทของนายกรีธาเป็นคนเก็บไว้ และลงทุนในตลาดหุ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด รวินเห็นอย่างนั้นก็ได้แต่แสยะยิ้ม กัดกันเองเสียแล้ว เขาจึงคว้ารีโมทขึ้นมา กดปิดทีวีทันที โสภิตาเอ่ยขึ้น ใจคอรวินไม่คิดจะสงสารพวกเขาเลยหรือไง โดยเฉพาะนสุ เธอไม่คิดพาดพิงถึงรวินสักคำ ตัวประกันสาวเอ่ยถามด้วยความรู้สึกแย่เกินคำบรรยาย ต่อจากนั้นรวินก็ได้โทรหาอรวรรณ เพราะว่าอรวรรณได้เอาพ่อแม่เขาไปซ่อน และสมุดบัญชีในตู้เซฟก็หายไป อรวรรณรู้เรื่องว่าโสภิตาโดนจับเป็นตัวประกัน แน่นอนว่าเธอไม่นิ่งดูดายอยู่แน่ เพราะว่าครอบครัวอันทำรงมีบุญคุณกับเธอมากนัก แล้วอีกทั้งสรารินเพื่อนสนิทของเธอต้องตายไป โพคินรู้เรื่องเข้าก็จะตามเจตไปด้วย เพราะว่าเป็นห่วงลูกสาว ระหว่างนั้นอรวรรณติดต่อเจตและทางตำรวจเพื่อรับทราบความเคลื่อนไหวของกันและกันอยู่ตลอดเวลา และแล้ววันนี้ความจริงก็ถูกเปิดเผย เพราะว่าอรวรรณเธอเป็นเพียงเพื่อนคนเดียวที่รู้เรื่องการตายของสราลิน และรู้ว่าใครคือพ่อของเด็กในท้องของริน ตลอดเวลาหลายเดือนมานี้ เธอได้เข้าออกร้านอาหารอิตาเลียนทุกร้าน เท่าที่จะหาเจอ เพราะเธอรู้มาว่าสรารินกับพ่อของลูก ซึ่งยังเป็นปริศนาในขณะนั้น มักจะนัดพบกันที่ร้านอาหารอิตาเลียนเป็นประจำ แต่การสอบถามยังไม่มีใครในร้านที่ยืนยันว่าจดจำใบหน้าของสราลินได้ กระทั่งได้รู้ว่ารวินก็ชอบอาหารอิตาเลียนมาก มีหนำซ้ำยังเอาอกเอาใจเก่ง ตอนแรกเธอปักใจเชื่อว่ารวินคือผู้ชายที่สราลินหลงรัก รวมถึงเป็นพ่อของเด็กในท้อง แต่สุดท้ายแล้วอรวรรณก็ยอมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เพื่อแลกมาซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจ รอวันล้างแค้นแทนเพื่อนรักตั้งหน้าหาทางขุดรากถอนโคนเพื่อไม่ให้โสภิตาตกเป็นเหยื่อของความรักดังเช่นน้องสาวแต่ในเวลาต่อมาหล่อนกลับพบว่าในห้องทำงานของกรีธามีนามบัตรของร้านอาหารอิตาเลียนเต็มไปหมดจึงเกิดความสับสนขึ้นอีกครั้งหล่อนใช้นามบัตรพวกนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการค้นหาความจริงจนพบว่าทางร้านหนึ่งที่เจ้าของและบริกรจดจำสลาลินได้ทันทีที่เห็นและยืนการว่าหญิงสาวมักจะมาที่นี่ประจำกับผู้ชายอีกคนซึ่งมองผิวเผินอายุน่าจะแก่กว่ากันหลายสิบปีและอรวรรณก็ได้ส่งรูปกีทาไปให้ทางร้านดูก่อนจะได้รับการยืนยันว่าคนที่สรารินนัดไปพบที่ร้านประจำคือกรีธานั่นเองรวินได้ฟังอย่างนั้นถึงกับไม่เชื่อแผดเสียงปฏิเสธแต่แล้วสุภัทราเดินเข้ามาโดยมีนายตำรวจควบคุมตัวอย่างใกล้ชิดก็ได้มายืนยันอีกครั้งสุภัทราเล่าว่าสลาลินยังเด็กมากแล้วตอนนั้นก็ขาดความอบอุ่นเพราะกีทาเอาอกเอาใจเติมเต็มด้วยความอบอุ่นให้เธอก็เลยหลงรักเขาสองคนแอบมีความสัมพันธ์กันจนกระทั่งสลาลินตั้งท้องพอกีทารู้เรื่องว่าเธอท้องก็พยายามบีบบังคับให้สลาลินไปทำแท้งเพราะไม่อยากรับผิดชอบคำสารภาพของสุภัทราบทขยี้หัวใจของใครหลายๆคนในนั้นให้แหลกลานโสภิตาส่งเสียงร้องเหมือนคนเสียสติที่กำลังคุ้มข้างปรีเข้าไปหมายถึงร่างของนางให้ย่อยยับกับมือแต่เจตเข้ารวบตัวเอาไว้ทันไม่ต่างจากโพคินที่ยามนี้อยากจะละทิ้งศีลธรรมฆ่าอดีตภรรยาด้วยมือของเขาเองแต่ทว่าความจริงต่อให้ฆ่าสุภัทราสลาลินก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้ราวินรู้ความจริงลมหายใจนั้นขาดห่วงนึกย้อนไปวันแรกที่มีโอกาสได้เข้าไปทำความรู้จักกับครอบครัวอันธรรมรงในฐานะเพื่อนชายของโสภิตาโดยมีสุภัทราคอยชักใยอยู่เบื้องหลังนางพยายามผลักดันให้เขาสานสัมพันธ์กับลูกสาวคนโตเนื่องจากโสภิตาคือคนที่สืบทอดกิจการอันธรรมรงแต่ลึกๆแล้วชายหนุ่มกลับรู้สึกพึงพอใจในตัวสลาลินมากกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยสารภาพรักกับสลาลินแต่หล่อนกลับปฏิเสธว่าคิดกับเขาเพียงพี่ชายเพราะไม่อยากให้เขาทำอะไรเกินขอบเขตเพราะเธอคิดว่าอย่างไรในเวลานั้นเขากับโสภิตาก็คบกันในฐานะคนรักราวินไม่มีทางเลือกเพราะธุรกิจกำลังย่ำแย่มีหนำซ้ำหนี้สินจากการถลำลึกในบ่อนก็ยังท่วมหัวถึงยังไงโสภิตาก็คือบ่อเงินบ่อทองที่จะช่วยชีวิตเขาได้แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งสลาลินกับฆ่าตัวตายโดยทิ้งเงื่อนงำเอาไว้มากมายเขาก็เลยมั่นใจว่าเจดคือพ่อของเด็กในท้องระวินปล่อยน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายสายตาใครเขามองสุภัทราราวกับจะกินเลือดกินเนื้อและยกมือขึ้นจะยิงสุภัทราแต่อรวรรณได้ห้ามไว้ว่าอย่ายิงเธอเพราะสุภัทราคือแม่แท้ๆของรวินรวินส่ายหน้าไม่อาจทำใจยอมรับความจริงที่เหลือเชื่อนี้ได้ดวงตาแดงก่ำเพราะทำใจให้ยอมรับสุภัทราเป็นแม่ไม่ได้เขาเลยเริ่มถอยหลังเร็วขึ้นช่วงเวลานั้นไม่กี่อึดใจ ร่างของรวินพัดตกจากชั้นสี่ลงไปเบื้องล่างโพคินมองสุภัตราที่กรีดร้องเหมือนคนเป็นบ้าพยายามดิ้นรนจะกระโดดตึกเพื่อฆ่าตัวตายตามลูกชายไปเกือบสามสัปดาห์แล้วที่เรื่องร้ายๆสิ้นสุดลงหลังจากที่วินตายสุภัทราก็กลายเป็นคนเสียสติจำใครไม่ได้แม้กระทั่งตัวเองกระนั้นโพคินก็ไม่ได้ทอดทิ้งนางยังคงหมั่นไปเยี่ยมเยือนนางที่ศูนย์บำบัดอยู่เสมอส่วนสองสามีภรรยาที่รับบทเป็นพ่อแม่ของรวินมาตลอดทางตำรวจก็กันไว้เป็นพยานและเรื่องแผนแกล้งตายของโพคินที่เจตเป็นคนต้นคิดนั้นโสภิตาก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองเพราะเข้าใจว่าชายหนุ่มทำไปเพื่อครอบครัวของหล่อนหาได้ตั้งใจกลั่นแกล้งกันไม่และในงานศพของอรวรรณโสภิตาได้เห็นเจตคุยกับชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนั้นก็คือนายทูลจริงๆแล้วทูลไม่ใช่มือปืนอาชีพหรอกอรวรรณเจาะจงให้เขารับงานนี้แต่เพื่อความแนบเนียนเธอจำเป็นต้องหาใครสักคนมาเป็นตัวหลอกแจ็คพอตเลยมาลงที่พี่ทูลเขาเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนรุ่นพี่ของเจตนั่นเองเรื่องในอดีตก็คลี่คลายลงไปจากนั้นเจตตัดสินใจเปิดใจกับโสภิตาและเขารักเธอมากแค่ไหนโสภิตาก็รักเจตเช่นกันทั้งสองคนจึงตกลงแต่งงานกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปจบบริบูรณ์ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเราค่ะ